วันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม 2564 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแก่คุณพุ่ม เจนเซ่น พระโอรส เนื่องในวันคล้ายวันถึงแก่อนิจกรรมเป็นปีที่ 17 การนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานสงฆ์